All right, let's see what we're up against.
อ่ะมาแล้วครับด่าน Airport
It's Flynn.
Oh, great. My favorite.
And Eddie?
Who's Eddie?
เซตมี trick เด็ดๆเปล่าด่านนี้
And Lazarevich.
ไม่ครับ
โอ้โห
The hell is this? Some kind of twisted reunion?
มันคิด หยุดคิดก่อนนะแล้วก็ไม่ครับ
All right. Yeah, the other half of the statue.
จะคิดทำไมล่ะเนี่ย
Let's get going.
ถ้างั้นอ่ะคุณเนมนำ หน้าเลยครับ
ขอ option ก่อน V V
โอเคลุย เนมลุย
I see him!
เฮ้ยคุณเนมระวังโอ้ย
เอ้ย อาโหดมาแล้ว Rushing time
Oh, shit!
โอ้
โอเค เยี่ยม
อ่า
คุณเนมทางนี้คุณเนมทำไรอ่ะ
โหดสัตว์เฮ้ย
<laughs> ทางนี้ทางนี้
มีเรื่องเหรอ
ทางนี้
มีเรื่องเหรอไอ้ร้อน
คุณเนมตามผมมา
โอ้โดนยิง
คุณเนมตามผมมา
ไม่ตาม
ตามผมมาตามผมมาคุณเนม
ครับครับ
โก้โก้
เอ้ยเสียงปืนแม่งดังไป
ดึงเลยดึงเลยกระโดดดึงเลยดึงดึงเยี่ยมดึงดึงอีกดึงอีกดึงอีก
Shit!
อ่านไม่ออก
Grenade!
ขึ้นไปเลยครับขึ้นไปเลยกดขึ้นไปครับกระโดดขึ้นไปครับกระโดดขึ้นไป กระโดดขึ้นไปเลยครับปล่อยล็อกครับขึ้นไปปล่อยล็อกอ่ะ
นั่นไง
ทำอะไรให้ดู
หลอกเขาให้ตายจริงนะ
เนี่ยครับต้องอย่างนี้ครับ
ไป
มาใครก็ได้มาเซตมาเซตมาเซตดึงเซตดึง
ครับมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
นั่นแหละถูกต้องนี่วิชามารครับเฮ้ยระเบิด
โอ้ยเดี้ยงแล้วครับเดี้ยงแล้วครับเดี้ยงแล้วครับ นี่ต้องใช้แผนตุ๊บแอบยิงอย่างลูกผู้ชาย
แอบยิงลูกชายทุเรศมากใครเขาบอกมาเนี่ย คุณเนมระวังนะคุณเนมหน้าขาวกระโดดลงมาเลยนะ
โอ้เจ็บ
โอ้โหเซตน่าเกลียดมากแอบยิงตรงรู โอ้หน้าขาวหน้าขาว โอ้หน้าขาวเฮ้ยระเบิดเซตเลย โอ้ยล่วงล่วงคุณเนมคุณเนมคุณเนม ดึงเลยดึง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 
มาช่วยครับเนมอะไร
เนมอะไร
เนมอะไร ชื่ออะไร
เอ้าเฮ้ยมึงจะลงไปทำไมวะ
นะตายยัง
<laughs> มันขึ้นมาแล้วแม่งก็ลงไป
โอ้ หลวง
บรรลัยละ โดนสอยล่วงเลย เนม
More careful next time.
แต่ว่าไปเสียงแม่งดังไปจริงเนี่ยเสียงเพลย์อัพ อันนี้ผมอยู่เดียวทีวี
อุ้ยว้าว มามึงโดนเฮ้ยไม่ตายวะ มานี่
เออเจ๋งกันแล้ว เจ๋งโอเค
เฮ้ยระเบิด
แม่งเก่งเกินไปโอ้ยล่วงอีกแล้ว
อุ้ย เฮ้ยใครล่วง
ล่วงหลายครั้งแล้วเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เขาล่วงเองหลายครั้งแล้วไม่เป็นไรครับเนมอะไรช่วยผมแล้ว เอ้ย
เนมอะไรเนมอะไร
เอากับผัว มันเก่งเกินไปขอไปคลิปต้องขออภัยครับ
เฮ้ย ล่วง
เอาผิด
เอาเนมอะไรเปรี้ยวโดนเลยตามมาครับ
เออเจ๋งแล้วเนี่ยเอ้ย อ้าว
เอ้าเวน <laughs> เข้าหัวเลย
ดับเลย ยิงผมทำไม
เข้าหัวเลยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ยทำไมเนี่ย นี่ตัวอะไรเราอยู่เนี่ยยิงเราอยู่ได้ โดนสปาร์ตัน เอาแล้วไงได้รถชิล รถชิลแต่เสือกไม่มีอ่ะ อ้าวหลุดแล้วมึง
หมดเกลี้ยง
การตาย โลไม่ก็เจ๋งเลยโอ้พาวเวอร์
สไน ลุยหน่อยสไนลุยหน่อย โอเค
อ่า
ตามลงมาเลยครับ เอาสไนไปด้วย อยู่ตรงนี้ไว้นะอย่าลงไปครับอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ไว้
มีโลนี้ก็ไม่ต้องห่วง
บอสมาบอสมาสไนใส่บอสเลย เก็บบอสตัวแรกเลยครับ
โอ้โห ความแม่นยำ100%อ้าว
เฮ้ยช่วยกัน
อะไรวะเนี่ย
เวน
ช่วยเขาด้วยแฮก
ฆ่าบอสก่อนฆ่าบอสก่อน
You're gonna make it.
ว้ายอุ้ย
ทำไมแล้ว
<laughs> เนมโดนเนมรับเคราะห์
Come on.
เฮ้ยสไนทำงานหน่อยเร็วสไนบอสมาแล้ว
โอ้ย นั่นไงโดน
ใส่บอสเลยดันมันเข้าไป
นี่เหลอแล้วมึงเหลอแล้วมึงเล่นแม่งเลย
เยี่ยม
นั่นไง ได้เฉย เฮ
ปล่อยล็อกเลยปล่อยล็อกปล่อยล็อกเลยปล่อยล็อกเลยปล่อยล็อกเลย
้ยแม่งมาอีกแล้ว ก็เชื่อเขาเนาะ
เชื่อสิผมช่วยได้นี่ อ๋อจีมอของชอบมาแล้ว
โอ้โหต้องไวกว่านี้เนี่ย โอเคไม่ปรับละ
ใครว่างลงไปต่อยมันได้เลยใครว่างลงไปต่อยมันได้เลยซ้ายมือ
โดนแล้วโดนอีก
Whoa!
มีเจาะหัวให้แล้ว
ลงไปเลยเหรอลงไปเลย
ลงไปต่อยไปเลยซ้ายมือ
Snipers!
sniper ซ้ายมือรอ
They're on the rope!
โอ้ยยิงไม่โดนเลยเว้ย เล่นกอร์วอลมา2-3 วัน โอเคร่วง
Rushing time
ระวังนะระวังนะ ต่อยได้เลยเซตข้างหน้าเซตต่อยได้เลย เอาให้หมวกหลุดเลยคุณเนมเอาให้หมวกหลุดก่อน
โอ้ยเก่งสัส แรมโบ้มาแล้ว
เยี่ยม โอ้เซตเยี่ยมมากเซต เฮ้ยเซตโดนแล้วเซตโดนแล้ว
แรมโบ้แรมโบ้ ตายเลยตายหาก่อนแน่เลย
ลองสไนลองสไน เยี่ยม ตายอย่างรวดเร็ว
ปืนนี่มันเก่งเว้ย โอ้โห ปืนนี่มัน OP โอเผา
ใครมีสไนเหลือมั่งขอ
ไป
บะ มาตามเดรกมาตามเดรกมา เก็บข้าวของให้พร้อมเอาท่าเดียวกันเลย
อ่ะเล่นมีคน
<laughs>
เนี่ย
ที่ได้2 เหรียญเอง
ตรงนี้
Okay, Lazarevich was headed in this direction.
เอาไงดี เซตเอาไงดี
Do we have a plan?
This seems way too easy.
เอาเป็นว่าพี่แฮกลงกันแล้วกัน
เฮ้ยพี่ลงไม่ได้ดิพี่ต้องยิงกับหัวกระบาลมันก่อน โดดลงไปเลย
งั้นเดี๋ยวผมลงเอง
เดี๋ยวจัดการให้
เดี๋ยวผมลงเอง อ้าวล่วง
มันเป็นคนเดียวเหรอ
Mission Impossible ลุยเดี่ยวลุยเดี่ยว เล่น Mission Impossible
โอเคขวาล่วงปืนกลขวาล่วงเซตลุยได้เลยเอาปืนกลยิงเลยปืนกลขวาล่วงมาละ
โว้ ปืนคนขาล่วง โอเคครับไปขวาก็ได้ครับเฮ้ย
จุดขวาล่วง ซ้ายล่วง
โอ้ครับล่วงแล้วล่วงแล้วครับ
เนมกระโดดเนมโดดเลยเนมคนเนมโดดเลยคนเนมโดดเลย
ครับ เดี๋ยว แอบ
Oh, really?
ช่วยผมด้วยครับ
โอเคปืนกลล่วงหมด แต่ตอนนี้ผมกำลังจะ
Yeah, well, I'd rather draw it out if you don't mind.
ล่วง อุ้ย
That Lazarevic sounds like a right arsehole.
Mission
หมอบดิ
Yeah, he's a real piece of work.
Impossible เฮ้ย เห็นแฮมเมอร์
โอเคเรียบร้อย
Kickback available.
ข้างล่างสบายดีกันไหม
ไหวไหว
เฮ้ยใช้ปืนกลเลยใช้ปืนกลกันเลย
โอ้ มึงเก่งเกินสู้ไม่ไหว อย่าเข้ามา
ใช้ปืนกลเลยใช้ปืนกลเลยเดี๋ยวยิงล่อให้
ตายสักทีโอ้ตายทีเถอะขอร้อง
โอ้เวน
จะตายบ้า ชิบหาย
ต้องโดดลงมาช่วยแล้ว
นั่นไงปัญญาอ่อนมาละ
Damn it!
ปล่อยล็อกเลยเซตปล่อยล็อกเลยเซตปล่อยล็อกเลยจัดการให้เซตปล่อยล็อกเลยอย่าวิ่ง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 
โอเคครับ จับกันเลย
เฮ้ยแม่งเอ้ยปืนสั้น
ยิงเฉียดหูไป
ไม่ถนัดปืนสั้นไม่ถนัดต้องปืนยาว
ถึงกับหน้าขาว จัดการแม่งเลย อ้าวแม่งยิงกลับเก่งนี่มาก หนีอีกหนีอีก อ้าวไม่ตายหายอ้าวมา
เฮ้ยคุณเนมอยู่ไหนอะ คุณเนมมารวมกันเร็วคุณเนมมารวมกันเร็ว
อ๋ออยู่ตรงบอสเนี่ย อ๋อ
นั่นแหละมากเลยครับ
ระวังระวัง เดี๋ยวยิงล่อให้
โอ้โหไม่ตายครับพี่น้อง
โอ้โหรอดได้ไงวะน่ะ โอเค
ตายกี่บ้า
ตัวไหนล่วงแฮมเมอร์เหรอ
แฮมเมอร์ล่วงครับอ้าวครับคุณเนมอะไรผมช่วยคุณเองถีบเข้าหน้า
เอาเฮีย เปลี่ยงเอาขึ้นไปเอาเฮ้ย
ล่วงเลย อ้าว ใครพลาด
โยนระเบิดทิ้ง
โยนมาถูกที่ด้วยนะ
โอ้ยวิ่งวิ่งมาหัวมงระเบิดตายซะงั้นคนเรา
โอ้โหตอนนี้อยู่แค่ตัวครับ ไอ้บ้ากูจะทิ้ง
ปล่อยล็อกเลยปล่อยล็อกปล่อยล็อกเลย
ล่วงเลย
เอาเฮ้ย
โอ้ยโดน
อะไรของมันวะ
ช่วย
อะไรมึงเนี่ย
That's not good.
บั๊กเจอบั๊ก โอ้ จริงๆต้องใช้ปืนกลนะเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวไปหาปืนกลใช้ก่อน
เฮ้ย ใครครับ
โอเคล่วงแล้ว
อ้าว
เคลียร์
เก็บครับเก็บครับ ของขึ้นเลย
เคลียร์ หมดยังหมดยัง หมดยัง เฮ้ย นี่มานี่
อยู่แค่ตัวเดียวแล้วโหด
โอเคเคลียร์
ซัลลี่ skill สูง อ้าวไม่เล่นนึกว่าจะไม่เล่นด้วยซะแล้ว <laughs> อ่ะแพ็คหน่อย
อ้าวไม่เอา RPG กันหรือ
อ้าว
อ๋อ
พ่อคุณ
อ้าว
ไม่มีใครเอาหรืออุตส่าห์ไม่เอา
มีเหรอ
ปัดโต
In here.
แฮมเมอร์
Oh, shit, they're not gonna stop! Ah, crap, they're heading for the plane.
ยืนหลบซ้ายครับยืนหลบซ้ายทุกคน ยืนหลบซ้ายครับ
Let's go.
หลบซ้ายหลบซ้ายหลบซ้ายไว้
ยืนหลบซ้าย
หลบซ้ายไว้อย่าแหลมออกไปนะ
เอาครับไม่เข้าไปครับ เฮ้ย
ไม่เห็นมีใคร
RPG's on the roof! Watch it!
นั่นไง เชี่ยหลบทันล็อกคอ
มาเลย
They're coming in from behind! Watch out!
เฮ้ยข้างหลังมาครับเดี๋ยวจัดการให้
เฮ้ยโลมาไอโลไอโลเฮ้ยช่วยด้วยช่วยก่อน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 
อ้าว
อะไรมึงเนี่ย
เอาเว้ย
I need help!
โอ้ สถานการณ์คับขัน
There you go.
มันมาข้างหลังอะอุ้ยไอกากโอ้โห
โอ้
อุ้ยคุณเนมกับโดน
เรื่องแบบคัดซิ่งมันยากนะเนี่ย
เกือบโดน
เต้นให้กำลังใจครับเต้นให้กำลังใจ
อ้าวเต้นเลยทีนี้ เอาปล่อยล็อกปล่อยล็อก
ไม่แคร์จะล็อกก็ล็อกไป
อ้าว
นี่ตุ๋ยไข่เขาเรียกว่าตุ๋ยไข่
มาปล่อยล็อกเลย
อุ้ยแม่งหลบโอ้โหไอ้บ้า เฮ้ยมาแล้ว
อ่ะ ยืนไม่เป็นที่
ปล่อยล็อกเลยปล่อยล็อกเลยอย่าวิ่งอย่าวิ่ง วิ่งเข้าใส่เลย เดี๋ยวตัวใหม่มันจะมาแล้วมันจะช้าแล้ว โอเคเยี่ยมอ้าว
เฮ้ยอ๋อถูกแล้ว
ปล่อยล็อกไปเลยปล่อยล็อก
โดนล็อกเสียเอง
เก็บเหรียญหน่อย
โอ้โห
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
พลาดแล้วครับพลาดแล้วครับ
ให้มันล็อกบอกเดี๋ยวจะไม่ล็อก
มันยิง RPG มานะอย่ายืนติดกันมากครับตายทีเดียวหมู่เลยนะครับ เว้นระยะหน่อยเว้นระยะหน่อย
อ๋อ
เฮ้ยใครมันยิงวะ อ๋อไอ้บ้าเอ้ย ข้างหลังข้างหลังเซตข้างหลังเซต
โอ้ ช่วยฉันด้วยเฮ้ย อ้าว
อุ้ยเฮ้ยระเบิด
ตัวแล้วเยอะครับ
ช่วยทัน
โอ้
<laughs> ช่วยทันรอดชีวิต ยิงหัวมัน เอาเลยครับเปิดหมวกกันแล้วเอาเลยต่อยหน้ามัน
โอ้โหใคร ต่อยแม่งเลย
แล้ว
อ้าวฮะ
เฮ้ยใครยิง RPG ตัวสุดท้ายไปบนหลังคา
ยอดจริงเอง
ใครยิง
ไม่ได้ยินเลย
ยิงเอง
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
นี่ต่อยไข่
เยี่ยมมาก
โอ้ ปาได้ตัว ยิงทิ้งแม่งเลยไข่เอ้ยใครเอ่ย
ปล่อยล็อกเลย
ล็อกเลยล็อกเลยล็อก
โอเคเยี่ยม
อ้าว
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรดีแล้วดีแล้ว
โอเคครับได้เวลาขึ้นแล้วครับ
อุ้ย RPG เย็ด เดี๋ยวเพิ่งยิงกูดิใจเย็นใจเย็น คุณเนมกลับคุณเนมกลับที่เดิมกลับที่เดิมกลับที่เดิมหยิบกระสุนแล้วกลับที่เดิมครับ
โอเคครับกลับ
เดี๋ยวมีตัวโล่เดี๋ยวมีตัวโล่ไอตัวโล่ออกมา เดี๋ยวเราล่อมันมาตุ๋ยดีกว่า
การไปแล้วครับ
เราล่อมันมาตุ๋ยดีกว่าใจเย็นๆ จะได้ไม่เปลือง cluster bomb
โล่มาจากด้านหลัง
คุณเนมมี cluster bomb กี่ลูกแล้วครับ
ลูกหนึ่งครับ
โอ้แม่งไม่เอ้ย
กำลัง
โอ้ยนั่นไงเนมอะไรโดนแล้ว
เอา
โดนอะไร
กำลังชาร์
โดนอะไรโดนปืน
จลูกที่สอง
<laughs> อุ้ย ทีโบนี่มัน ยิงลากยิงไกลขนาดนี้ยากเว้ย
เอ้ย โอ้ Mission Impossible
หมวกหลุดไหม
โอ้ thank you
อุ้ยไม่โดนได้ไงวะ
All right.
ขอสักตัวเถอะ อุ้ย กูบูละ
มีโล่นะอย่ายิงมา
คุณเนมลุย ออกมาเลยครับหมดละ เดี๋ยวมันมารอบสอง
อ๋อ
โอ้โหพอคุณโหดแท้
มีโล่มีโล่กันไป
เข้าไปดึงมันเลยได้ป่ะ
อยากรู้จังว่าโล่มันกัน RPG ได้ป่าวะ มาโอเคโล่กัน RPG
เอ๊ะขึ้นไม่ได้
ขึ้นได้ขึ้นทางนี้ครับคุณเนมมันมีวิธีขึ้น มันเป็นบั๊กครับ
อ๋อ
เฮ้ย
ขึ้นยังไง
มี RPG อยู่มี2กระบอกครับ
ขึ้นไม่ได้
อ๋อวิธีขึ้นทำอย่างนี้ครับคุณเนมวิธีขึ้น อย่างนี้ครับมันต้องกระโดดแบบเฉียงซ้ายอะครับ เนี่ยครับแล้วก็ปึ๊บ เกาะใช่ไหมครับกระโดดตามผมมาอย่างเงี้ยกระโดดเฉียงอ่ะ
ปึ๊บกูพลาด
กระโดดเฉียงซ้ายครับ เฉียงซ้ายได้ปุ๊บคือผ่านแล้ว มันจะยากหน่อยครับ
ปึ๊บเงา
คุณเอมขึ้นมาคุณเอมขึ้นมา
โอเค
แล้วกด O ตรงนี้ แล้วกดกระโดดขึ้นมา กดพิงก่อนครับกดพิงแล้วกดกระโดด กด O พิง มันเป็นบั๊กเกมครับ ทีนี้เก็บ RPG ขึ้นไปเลยครับสองกระบอก
ยืนงงนั่งดู
โอเค
ครับ
โอเคพอไป เราไปลุยกันดีกว่า cluster bomb กี่ลูกครับ
ลูกเดียวครับ
ลูกเดียวปัดโถ <laughs> ไอเราก็นึกว่ามีประมาณ3ลูกแล้ว
ผิดหวังอย่างแรงปัดโต้
ลูกเดียวแล้วก็ ชาร์จลูกที่สองอยู่ได้สองอัน
All right, let's get this
เลย
สอง
gate open.
เหรียญ
There's the plane.
Stay on your toes.
Oh, shit.
เดี๋ยว จบ cutscene ปุ๊บ
You think I care about this piece of crap?
โกยเลยครับโกยไปทางซ้าย
Not No, Drake.
ครับ
โอเค ครับทางซ้าย
I just really, really want to kill you.
เฮ้ยเราเล่นกันเร็วมาก เลยเนี่ย
<laughs> So do I.
89 นาที เองนะเนี่ย
Yeah, me too. Who's going to go first?
ซ้ายครับซ้าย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 
โกยทางซ้าย
เก็บตัวไหนก่อนดี
ไปกัน
ยิง RPG แล้วเนี่ย
ไกลนี่ก่อนแหละ
เก็บไอ้ล้นก่อนนะครับไอ้ล้น
ดี
เดี๋ยวเอ้ยคุณเนมจะไปทางนั้นคุณเนมระวังล่ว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 งกลับมานั่นไง
Quit hiding!
โอ้แม่นครับแม่นครับสุดยอดไอ้โดนต่อยแล้วครับน้องครับหนีดีกว่า
นี่แผนแตกเลย
ไปกัญชาเยอะมาอีกแล้วอ้าว
อย่ามาอย่ามาเซตอย่ามา
โอเคครับไม่ไปก็ได้กูหนี
เซตอย่ามา
ไป Mission Impossible ภาค2โอ้
Impossible
ตาย
โอ้ยแล้วคุณเนมมาทำอะไรบนนี้
โดนยิงหัวทิ่มเลย
เอางี้เดี๋ยวผมแนะนำให้เก็บ
Mission Impossible Fail
ไอ้โล้นก่อนครับเก็บไอ้โล้นก่อนตัวอื่นอย่าสนใจครับแต่เก็บไอ้โล้นก่อนหลบ
มันมีสองโลนโลนไหนอะ
เดี๋ยวไอ้โล้นมันวิ่งเข้ามาชิดตัวครับไอ้โล้นอ่ะ แล้วซาลาวิดอะไรอ่ะ
อ๋อไอ้โลนนั่นนี่เอง
เราอยู่แค่ตรงนี้คุณเนมจะไปครับไปแล้วแผนแตกครับ แล้วเราจะซวยครับเราจะตายกันหมดเลย เดี๋ยวรอไอ้โล้นมาไอ้โล้นมันเป็นตัวแรกที่เข้ามาหาเราครับ
เราจะตายกันหมด
แล้วก็หนำยิงมัน 3มุมเลยครับ
อ๋อ ไอ้โลนอยู่นี่ครับ ไหนอะ
หมายถึงคนละโล้นนะไม่ใช่โล้นเซตนะ
โอ้ย
<laughs> นี่กระหน่ำเลยกระหน่ำเลย
ล็อกโลนมาแล้ว
ลุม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  ช่วยด้วยช่วยด้วย หน้าขาว
Uh-oh.
ไอ้โล้นมันจะล่วงเราช่วยกันหน่อยลูกช่วยกันหน่อยลูก
โอเคตึกแม่งเลย
ไต่ป่ามัน กระทืบมันกระทืบมัน ช่วยด้วยเยี่ยมเอาไปกินไอ้โล้นเก็บของด้วยครับระวังระวัง
เอ้า
sniper
โอ้ย แบ่งที่หลบมั่ง
โอ้ M9 มันยิงไม่ดีหรอยิงไกล
Here we go.
โอเคเยี่ยม ต่อไปเก็บให้แนะนำให้เก็บไอตัวเอ็ดดี้ครับ
นี่
No!
อุ้ยอุ้ยอุ้ย sniper มา ไอ้ฟลินมา
ไอ้ฟลิน
เก็บไอ้ฟลินก่อนเดี๋ยวไอ้ฟลินมาใกล้สุดเก็บไอ้ฟลินก่อนเลยครับทุกคน
Get out!
อัตเดอร์บอมพร้อมไหม
Yeah? This old man's gonna tear you a new one now.
กดไปแล้ว
กดแล้วเยี่ยม
Look out, Flynn!
โอเคล่วง ไปฆ่าเอ็ดดี้กันครับ
โอ้
ตาย
เอ้ยเอ็ดดี้มาหาแล้วเอ็ดดี้มาหาแล้วเอ็ดดี้มาหาแล้ว
เชเชอร์ครับ
เอ็ดดี้มาหาแล้วล็อกคอมาล็อกคอมา ช่วยด้วยช่วยด้วยล็อกคอล็อกคอล็อกคอหนึ่งคนหนึ่งคน
เฮ้ย โอ้ยจะตายจะตายครับจะตายตายครับ
เนมแล้วคุณเนมช่วยก่อน
Oh, shit!
เอาเวน
He's hit! Be more careful next time!
เฮ้ยตรง ไหนต้องเก็บไอ้ตัวลูกน้องก่อนแล้วลูกน้องมันมาเกะกะ
ตายก็ครับ ไม่ใช่เป็นพอสโก้เออมันจะตาย
โอเค เยี่ยม
เฮ้ยเจ็บนะ
เอ็ดดี้อยู่ไหนเอ็ดดี้อยู่ไหน
Okay.
อยู่เนี่ย
เฮ้ยลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลย
อ๋อเรียบร้อย
โอ้ย
ตายแล้ว
เยี่ยม
เย้ โอ้โดนจับโดนทวงความรัก จับติดคุก
อ้าวเมื่อกี้ผมรู้มันตายไปแล้วนี่
Mission Impossible เริ่มนะครับ มือเดียว
กิ๊ก
Oh, crap! Help!
เอ้าเวนระเบิดใครวะ ระเบิดใครวะ
ใครแม่งปลาวะ
เออ
Kickback available.
กำลังจะไปเข้าไปต่อยมาเลย น่าเกลียด ปลาสกัดดาวรุ่ง
นั่นมันระเบิดของใครเอ่ย อ๋อจบกันแล้ว
Ah.
โอ้ไม่ต้องใช้คัตเตอร์
โอเค
Well fought, Drake. <laughs> You are the better man.
อาจจะผู้ชายเจ๋งขึ้น
Still little,
บัตรเบเตอร์
but better.
เดสมอลเล่มองเท่ง
I just have better friends.
โอเค
เย่
อ่ะเข้าวงเข้าวงเข้าวงครับเข้าวงกันคุณเอมเข้าวงแล้วคุณเอมฮัลโหลฮัลโหล
ผ่านอย่างชิว
อ๋อ
เข้าวงเข้าวงกันดีกว่า
นึกว่าจบแล้ว
Shit! Shit!
ๆเข้าวงกันดีกว่าเป็นไงเข้าวงกันดีกว่า
โอ้โห
เชื่อใครไม่เชื่อมาชั่วคนชั่วอย่างเรา
เอาเต้นคนเดียว โอ้ยตายดีกว่าที่จะดู
<laughs>
อ้าว ต้องลงใหม่
ดูไม่ไหวขอตายดีกว่า เฮ้ยไม่อยากดูเปลี่ยน
มาช่วยแล้วไปเข้าวงกันดีกว่า <laughs> เฮ้ยมันนอนแพงกิ้งกันตรงเนี้ย
Whoa!
<laughs> นอนตัวตรงแนวเลยนะ
We got a kid.
เรียบร้อยผ่านฉลุย
Nicely done, lads.
Let's call them Flynn and Eddie. Fleddy.
เออ เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้โหขับ
โอ้โหอยู่ที่หนึ่งครับ Mission Impossible ได้ผล
ซ่าขับซ่าเปรี้ยวนะตายไป3รอบนะขับซ่า
เอาครับ ครั้งที่สามผมทนดูกังน้ำตายไม่ไหวเลยฆ่าตัวตาย